กราบสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม Max Puttipong เช่นเคยนี่ครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานได้โพสต์คลิปรถไฟอ่า Kiha นะฮะที่ทางญี่ปุ่นเสนอให้เรานะครับเพิ่มอีก ยี่สิบ คันนะฮะ ก็ทางการรถไฟก็ได้ส่งทาง ทีมช่างวิศวะไปตรวจสอบสภาพแล้วนะครับก่อนที่จะตกลงรับมาแล้วก็เสนอ ค่าขนย้ายนะฮะส่วนค่าขนย้ายชุดนี้ก็ ตีไว้คร่าวๆประมาณ ไม่ไม่หนีจาก Kiha หนึ่งแปดสามไปนะครับผมก็ราคาไล่ๆกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทเท่านั้นนะฮะ ก็รอดูติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแน่นอนแล้วนะฮะว่าเขาก็ต้องมีการนำ ขบวนรถมาปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นการบีบแคร่ล้อเหมือนเดิมนะฮะ จากที่จะเป็นกระแสดราม่าอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรมาบ้างแต่ก็ยังไม่ confirm นะทุกคนนะเพราะว่าเราก็ต้องไปดูสภาพรถให้เห็นจริงๆก่อนว่ามันดี มันสามารถไปต่อได้อีกกี่ปีมันคุ้มทุนไหมมันอะไรไหมก็ต้องรอดูนะฮะแต่ส่วนละจากคอมเมนต์ที่ดูๆนะฮะว่าหลายคนก็ รับมาเถอะเขาให้แล้วก็รับมาเถอะแต่เราก็ต้องดูสภาพความคุ้มทุนด้วยนะฮะว่ามันสามารถเอามาปรับปรุงต่อได้หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนไปดูโครงการนะครับผมซ่อมปรับปรุงรถดีเซลราง Kiha กันนะครับทุกคนนะก็ข้อมูลนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณศูนย์รถดีเซลรางปรับอากาศด้วยนะครับผมผอ.ศูนย์นะคุณอดิศรนั่นเอง ก็ในวันที่หกที่ผ่านมาเขาก็ได้ทำเป็น อ่ะ โปสการ์ดขึ้นมาแล้วว่ามีขั้นตอนอะไรอะไรบ้างที่เราต้องทำในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของรถไฟ Kiha ญี่ปุ่นในครั้งนี้นะฮะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่ตกลง อ่ารับมอบการจ่ายเงินนู่นนี่นั่นเสร็จก็ขึ้นเรือมาลงที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีการรับมอบนะฮะ ก็คงจะเป็นเหมือนกับทุกๆปีนะฮะและที่สำคัญนะครับผมรอบนี้เนี่ย อ่าผ่านมาแล้วห้ารอบนะฮะ ก็รอบที่หกจะตามมาหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับผม อ่ะขั้นตอนแรกเลยครับก็จะมีทางหน่วยงานก็ได้ทำการอ่าตรวจสอบสภาพโดยรวม ของตัวรถนะครับผมแล้วก็ยกรถปลดแคร่ล้อยกรถไว้ที่แหลมฉบังหรืออะไรหรือที่ศูนย์อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ สองนะครับผมหรือส่วนประกอบแคร่นะเพื่อทำความสะอาดปรับปรุงดัดแปลงอ่าเพื่อให้ได้มาตรฐานอ่าของรถไฟไทยนะทุกคนนะ อ่าขั้นตอนต่อมานะครับเขาก็จะมีการถอดล้อเพื่อนำไปกลึงอ่า ให้ได้ขนาดที่มีมาตรฐานของ รางไทยนะครับผมก็ต้องบอกว่าอ่ารางรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยมีมาตรฐานนะ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตรนะครับผมส่วนของไทยแล้วเนี่ยมีความกว้างขนาดหนึ่งเมตรถ้วนเลยนะฮะ อ่า ต่อมานะครับขั้นตอนที่สี่เขาจะมีการตรวจสอบพิกัดความหนาของล้อแล้วก็บังใบนะทุกคนนะ อ่า ห้า นะครับผมก็มีการกลึงพิกัดความหนาและก็บางใบของล้อนะครับ อ่า ขั้นตอนที่หกเขาก็จะมีการตรวจสอบแบริ่งลูกปืนล้อนะฮะว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานหรือไม่นะครับ อ่าขั้นตอนที่เจ็ดนะครับก็มีการประกอบล้อเพลา อ่าเข้ากับแครอนะฮะก็คือประกอบให้มันเป็นชุดถึงจะเรียกกันว่าแครอนั่นเองนะฮะ อ่าต่อมานะครับผมการตรวจสอบนะฮะกำลัง และถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะ อ่าขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่เก้านะครับผมตรวจสอบระบบเครื่องยนต์และถ่าย อ่าเครื่องถ่ายทอดกำลังนะครับผม อ่าแล้วต่อมานะฮะก็จะมีการเปลี่ยน อะไหล่สิ้นเปลืองสายพานหรือ อ่ากรองต่างๆนะครับที่ อ่าเคยมีการใช้งานมาก่อนหน้านี้นะเราก็ต้องทำการเปลี่ยนให้หมดนะฮะ ต่อมานะครับก็จะมีการตรวจสอบซ่อมบำรุงอ่าห้องน้ำระบบปิดนะครับ ซึ่ง อ่ารถไฟ Kiha เนี่ยเป็นห้องน้ำ ระบบปิดนะครับของหนึ่ง อ่าหนึ่งแปดสามเนี่ยเป็น limited นะครับผม ซึ่งของถ่ายที่เรา เข้าห้องน้ำปัสสาวะกันเนี่ยจะไม่ทิ้งเรี่ยราดตามพื้นนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะเพราะว่ารถไฟบ้านเรา ก็จะมีแต่ตู้นอน ซี เอ็น อาร์ เท่านั้นที่เป็นระบบปิดที่เหลือก็ระบบเปิด นะก็จะเละละตามโขดหินโขดลายทางต่อไปนะฮะ อ่าต่อมาก็จะมีการทำความสะอาดภายในนะครับผมเก็บฝุ่นดูดฝุ่นอบอากาศฆ่าเชื้อต่างๆนะฮะก็จะมีการทำเหมือนกันต่อมานะครับผมสิบสามนะฮะตรวจสอบระบบห้ามล้อนะฮะ เปลี่ยนอะไหล่นะครับผมตรวจสอบระบบไฟฟ้าระบบควบคุมตู้ต่างๆนะฮะ อ่าระบบล้อวิ่งเบรกอยู่ไหมอะไรไหมก็ว่ากันไปนะฮะ สิบห้านะครับผม ก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนไฟหน้านะครับผมเนื่องจากว่าทุกคนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่า Kiha หนึ่งแปดสามเนี่ยไฟมันอยู่สูงมากเลยนะฮะตอนมาใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเอาออกนะครับผมแล้วก็ทำให้มันมาอยู่ อ่าตามมาตรฐานนะครับเขตควบคุมอ่า การบรรทุกของรถไฟนะครับผม อ่า สิบหกนะครับผมก็มีการซ่อมปรับปรุงโครงสร้างตัวรถและทำสีนี่คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็ พร้อมที่จะออกมาให้บริการนะครับผมหลังจากนั้นหลังจากการทำสีนะฮะก็จะมีการมาวิ่งทำความ อ่าเร็วทดสอบระบบต่างๆ อ่าระบบเบรกนะครับผมห้ามล้อ ระบบไฟในตัวนะครับผมว่ามันสามารถใช้งานได้จริง อ่ามีประสิทธิภาพ อ่าตาม นั้นหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าก็จะนำมาวิ่งเป็นขบวนรถนำเที่ยวอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะในขั้นตอนในการที่เขานำรถ อ่าไฟญี่ปุ่นมือสองเนี่ยมาปรับปรุงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะฮะอ่าศูนย์ซ่อมรถดีเซลรางปรับอากาศมักกะสันนั่นเองนะครับทุกคนนะ อ่าถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ